สวัสดีครับ ตัวอย่างรองเท้าเด็กเกรดหัวครับ อันนี้ล็อตใหม่เพิ่งเข้ามาเลย ตอนนี้มีประมาณ 2,000 คู่นะครับ สภาพดีมากครับ เพราะมันคือหัวครับ สภาพพื้นนะ นี่ครับ โอ้ นี่ครับ นี่ครับ สวยมากครับ นี่ ท่านใดสนใจแนวนี้ก็ทักเข้ามาได้นะครับ ไปต่อกันได้ที่ 300-400 เลยนะครับ พวกนี้ สภาพพื้นครับ สวยมากครับ อันนี้จะเป็นหัวทั้งหมดนะครับ จะไม่ปนพวกเกรดหางเลยนะครับ พวก 60-80 บาทอะไรพวกนั้นนะครับ เราจะไม่ได้ขายแนวนั้นเลยนะครับ นี่ถ้าหากว่าเป็นเกรดหางพวกอย่างเงี้ยครับ ตรงนี้จะเย็บเละเลยครับ มีเย็บมา มีเก็บตรงนี้มา แล้วก็บางทีเนี่ยถ้าเป็นหางพื้นมันจะสึกไปหมดแล้วครับ พื้นตรงนี้ครับ ช่วงตรงนี้เอาดูรองเท้าดูพื้นด้วยนะครับ เวลาดูรองเท้าว่าเกรดอะไรเนี่ย ให้ดูที่พื้นด้วยนะครับสำคัญเลย พื้นเนี่ยตัวแยกเกรดเลยนะครับ บางคนไม่รู้เห็นข้างบนสวยเหมือนกัน เอ้ย ร้านนี้100 กว่า ร้านนี้หลักสิบอะไรอย่างนี้ ดูพื้นครับ พื้นก่อนเลยฮะ นี่ครับ นี่ พื้นต้องอย่างนี้ครับ เต็มๆอย่างนี้ครับ บางร้านเขาจะหยิบมาแล้วก็พลิกให้ดูเร็วๆอย่างเงี้ยครับพลิกให้ดูเร็วๆอย่างเงี้ยครับ เพราะว่าเขาไม่อยากให้เห็นพื้นครับ นี่ สวยมากครับ นี่ฮะ พื้นที่ดีต้องเป็นพื้นแบบนี้ครับ นี่ครับ ประมาณนี้เลยครับใครสนใจทักเข้ามาได้ครับ นี่นะครับ